ใบเตยอวดโมเมนต์น่ารักน้องเวทมนต์เต้นเก่งมาก ต้องบอกเลยค่ะว่าเป็นอีกหนึ่งสาวน้อยที่ยิ่งนับวันยิ่งฉายแววความน่ารักมากขึ้นเรื่อยๆสำหรับน้องเวทมนต์ลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนของนักแสดงที่มากความสามารถอย่างดีเจแมนพัฒนาพลและนักร้องสาวนุ่งสั้นใบเตยอาสยามและด้วยความที่น้องเวทมนต์นั้นมีหน้าตาน่ารักปากนิดจมูกหน่อยทำเอาแฟนๆตกหลุมรักกันเป็นแถวจนตอนนี้กลายเป็นขวัญใจของใครหลายๆคนไปแล้วแถมยังมีแฟนคลับติดตามเป็นจำนวนมากซึ่งแต่ละครั้งที่ดีเจแมนและสาวใบเตยออกมาเผยโมเมนต์น่ารักของลูกสาวก็มักจะเรียกยอดไลค์จากบรรดาแฟนคลับและบรรดาแม่ๆได้อย่างถล่มทลายก็น่ารักน่าเอ็นดูสักขนาดนี้ใครจะอดใจไม่ให้รักได้อย่างไรมีแต่หลงรักขึ้นเรื่อยๆแถมครอบครัวนี้ก็ยังเป็นอีกหนึ่งครอบครัวคนดังในวงการบันเทิงที่น่ารักและอบอุ่นมากจริงๆจนหลายๆคนนั้นอดที่จะอิจฉาไม่ได้เลยนะคะล่าสุดสาวใบเตยได้ออกมาเผยโมเมนต์น่ารักของลูกสาวที่กำลังเต้นระบำอย่างสนุกสนานซึ่งเห็นแล้วอดที่จะยิ้มตามไม่ได้เลยโดยได้ระบุแคปชั่นเอาไว้ว่าเจอกันทองหล่อนะลูกแม่จะพาไปเต้นระบำงานนี้ทำเอาแฟนๆเข้ามากดไลค์กันอย่างรัวๆพร้อมกับคอมเมนต์ชมกันอย่างมากมายอาทิเช่นน่ารักจังเลยน่ารักจังเลยค่ะหญิงนุ้ยน่ารักมากค่ะเหมือนตุ๊กตาเลยน่ารักจังคนสวยน่ารักมากเลยนะคะปากนิดจมูกหน่อยเลยจ้านางน่ารักมากยิ่งโตยิ่งสวยช่างน่ารักน่าเอ็นดูจริงๆเลยนะคะสาวน้อยแม่โตขึ้นยิ่งน่ารักตามคุณพ่อและคุณแม่เลยนะคะอย่างไรก็อย่าลืมติดตามความน่ารักของน้องเวทมนต์กันด้วยนะคะ